สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะทุเรียนนะฮะ จังหวัดชุมพรนะฮะเสียบยอด ในจังหวัดชุมพรนะฮะ แล้วก็ซื้อทาง Lazada Shopee มานะฮะ ตอนนี้แตกใบรอบ2แล้วนะฮะต้นนี้นะฮะ ต้นข้างในแตกใบรอบที่1นะฮะเพราะว่าตรงนั้นตัดรากขดเยอะไปหน่อย แล้วก็ปลูกล่าช้าไปนิดนึงนะฮะเดี๋ยววันนี้เข้าไปชมคลิปกันเลยฟาบ ก็ต้นหน้าบ้านนะฮะ แตกใบฝักดาบนะฮะนี่เป็นไงล่ะ รอบ2นะฮะโอ้โหดูยอดเขาซะก่อน ดูเขาทำยอดนะฮะ เป็นไงล่ะ นะฮะ ก็คือตรงนี้ผมก็ใส่ปุ๋ยนะฮะสูตร16เสมอนะฮะยาล่า ทุกๆ15วันนะฮะ ถ้าทุก10วันนี่คงจะดูแล้วมันถี่เกินไปนะฮะเดี๋ยวรากเดี๋ยวต้นโทรมนะ เดี๋ยวสังเคราะห์ ปุ๋ยไม่ทันนะฮะ ใจจริงๆก็อยากจะใส่10วันครั้งนะฮะแต่ ก็กลัวนะฮะว่าเขา จะมีผลต่อรากเพราะมันเป็นต้นทุเรียนที่เล็กมากนะฮะ แล้วก็ใส่น้อยนะฮะประมาณเท่านี้เอง นะฮะปุ๋ยประมาณเท่านี้นะฮะประมาณ 20 เม็ดอะนะฮะไม่เกิน30ประมาณนั้น นะฮะใส่ให้ห่างจากรากประมาณสัก1คืบนะฮะ เนี่ยใส่ให้มันอยู่ในบริเวณรัศมีของกิ่งของเขาเนี่ยนะฮะตอนนี้แตกใบอ่อนรอบ2นะฮะ ใบฝักดาบมีแล้วนะฮะใบหางปลาทูมีแล้วพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่กลางแจ้งนะฮะโล่งแจ้ง ผมไม่ได้ใช้สแลนนะฮะ ผมใช้ต้นชายาต้นอะไรนะผงชูรสใช่ไหม ทาบเข้าไปแล้วก็ หักกิ่งมาชำนะฮะ เพื่อ ให้มันเร็วต่อการปลูกนะฮะ เดี๋ยวตรงนู้นต้นนู้นก็จะหักไป หักต้นชายาคือหักกิ่งไปชำตอนหน้าฝนถ้าต้นต่อไปที่อยู่ กลางแจ้งด้านนู้นนะฮะ เพราะว่า โอโซนเนี่ยหรือว่าความชื้นที่เกิดจาก ต้นไม้สุมทุมพุ่มไม้เนี่ย มันจะช่วยในการ ทำให้ อากาศบริเวณโดยรอบต้นทุเรียน มีความชุ่มชื้นเหมือนทางภาคใต้ เหมือนทางต้นพันธุ์ที่เขาเกิดก็คือต้นพันธุ์มาจากจังหวัดชุมพร นะฮะมันก็เลยต้องสร้าง โออิซิส <laughs> ประมาณนั้น อันนี้ดินที่มีฮิวมัสนะฮะดินที่ อยู่ใกล้พื้นที่ที่ เรา มีโอ่งน้ำนะฮะแล้วก็มีพวก อะไรนะ มีพวกไส้เดือนนะฮะมีพวกซากทับถมนะฮะ เอามาถมห่างๆต้นทุเรียน นะฮะ เห็นถุง ตรงเนี้ยถุงหูหิ้วเนี่ยนะฮะ ไม่ได้เอามาไว้เพื่ออะไรนะ เอามาไว้เพื่อขู่วัว เพราะว่าหมู่บ้านตามต่างจังหวัดจะมีวัวเดินผ่าน นะฮะพอเขาเห็น ลวดที่มี ถุงแขวนอยู่เนี่ย เขาจะรู้ว่าเป็นลวดช็อตวัว นะฮะ ก็จะทำให้วัวกลัวเขียนเสือ ให้วัวกลัว <laughs> เขาจะได้ไม่มาทำร้ายต้นพันธุ์ทุเรียนเรา ตอนนี้ฝนใกล้ตกแล้วนะฮะ น่าเห็นไหมฮะ นี่ผมเอาดินฮิวมัสนะฮะ ดินที่มีแร่ธาตุที่มีไส้เดือนจากตรงนี้นะฮะ ตรงนั้นเราใช้ล้างเท้านะฮะ ก่อนจะเข้าไปในตัวบ้าน ตรงนี้ก็เลยเป็นดินที่มีฮิวมัสเอาวางไว้ห่างๆนะฮะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในนะฮะ ก็คือจัด องค์ประกอบของ ความเป็นจริงในชีวิตนะฮะ ในธรรมชาติของต้นทุเรียน อันนี้เป็นต้นมาจาก สกลนคร แหมมีต้น อันนี้เข้ามาเกาะ นะฮะ ตรงนี้ถ่ายน้ำแล้วนะฮะ ตอนเขียนคลิปแรกๆที่น้ำขังนะฮะ ตรงนี้ถ่ายน้ำ ก็คือมีท่อฝังเข้าไป ถึงตรงนี้ คือตัวเนี้ยเราใช้น้ำลด แล้วดินมันแน่น แล้วพอดินมันแน่นมันก็เลย คายน้ำไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวดูต้นต่อไปนี่ อันนี้มาจากจังหวัดชุมพรนะฮะ นี่ คือต้นเนี้ยตัดรากขดเยอะมาก ถ้าเห็นในคลิปแรกๆโอ้โหตัดรากขดแบบโหดร้ายเลยอะนะฮะ ตัดเข้าไปเหลือเนี่ยปัดเข้าไปประมาณ3 นิ้วอะ <laughs> รากขดเขายาว เนี่ยตอนนี้แตกใบอ่อนแล้ว ตรงนี้ลอดน้ำท่วมมานะฮะ เพราะว่าระดับ ของพูนโคกเนี่ย สูงขึ้นไป พอเริ่มแตกเนี่ยเดี๋ยว เดือนเมษาผมก็เริ่มจะ ถมดินเพิ่มนะฮะเดี๋ยวจะทำคลิปอีก นะฮะ เพราะว่ามันเริ่ม มีพัฒนาการที่ดีนะฮะ เราก็เลยจะต้องถมดินเพื่อขยายรากให้เขา กว้างขึ้นไปอีกนะฮะ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนี่ ต้นนี้มาจากจังหวัด จันทบุรีนะฮะ ต้นนี้ แตกยอดแตกใบอ่อนแตก กำลังเปิดฝาใบนะฮะ กำลังเปิดใบออกเห็นไหมฮะ ตัวนี้ดินคายน้ำได้ดีนะฮะ แล้วก็ พัฒนาการต้นนี้ใบเขียวขี้ม้าเลยนะ เห็นไหมฮะ ใบเขียวขี้ม้า นะฮะ ตรงนี้ต้นกล้วยหอมทองล้มทับ <laughs> เดี้ยงไปนิดนึง แต่ก็ยังกลับฟื้นมาได้ นะฮะ มีอีกต้นหนึ่งต้นสุดท้ายนะฮะ เป็นทุเรียนจังหวัดสกลนครนะฮะ ก็ตรงนี้ก็ เป็นต้นสุดท้ายนะฮะที่ปลูก ที่พัฒนาการดียิ่งยิ่งขึ้นไปตอนนี้ยังไม่ตายสักต้นนะของผมนะฮะตอนนี้ฝนใกล้จะตกแล้วนะฮะอธิบายเอกวาล ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะอย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน อธิบายและปฏิบัติกันให้เห็นกันไปเลย นะฮะเห็นลมแรงๆอย่างนี้เดี๋ยว จะต้องมีเชือกนะฮะเดี๋ยวหน้าหนาวเข้ามานะฮะ เราก็ต้องมีเชือกล้างไว้นะฮะมีเสาเราต้องมีเชือกนะฮะวันนี้อธิบายเอกวาลาไปก่อนสวัสดีครับ